สวัสดีค่ะ
อ่าพี่คุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเข้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเล่นอะไรกันข้ามทำอะไรแล้วนะ เรามาเล่นอะไร โยนลูกเต๋า อ๋อ เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกกติกาก่อนใครโยน ถ้าใครโยนได้เท่าไรคืออะไรอ่ะ
ใครถ้าใครโยนในหกเต็นเด็กเท่านั้นถ้าใครโยนในซี่ก็โยนเท่านั้นเลยก็
อ๋อ ก็คือ ก็คือได้เลขเท่าไรก็เต็นเท่านั้น เอา เอาเข้มเข้มได้หกเอาเอาเข้มเต็น
เต้นไม่หากระโดดเต้น
อ่า
เคกระโดดเต้นแทน คุณจะทำอะไรดีเนาะ
คุณอะไรหนึ่ง
สาม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคืออะไร
สามนี่
อืม
อย่าเพิ่งมาดิ
เอา เข้มได้เท่าไหร่ เอาเข้มได้หนึ่งเอาไปหนึ่ง
ไอ้เก้งที่โกงไม่ได้โยน
อ่า หนึ่งต้องถอยไปเลยดิหนึ่งต้องถอยไปเลย อ่าหนึ่งต้องถอยไปเลยไม่งั้น ไม่งั้นกอง
คุณไหนห้าคุณไหนสี่
อะไรสิเอา
หนึ่งสองสามสี่
อ่าเอาเข้มถอยเข้มถอยไปตรงนู้นสิไม่ต้องถอยมาแค่พออ่า เอาถอยมา เท่าไหรเข้มได้ห้าเอาโดด โอ้โหถามไม่เท่าไรแต่เสียงดังกว่าเผื่อนเลย เอาเอาเอา
โอเค
เกินเกินเกิน เกิน
ก็แล้วจะแล้วโอเค
ทำมันโยนโบลิ่งเลยหน่อยโอ๊ก
หกเลย
อะไรครับ
สองสามสี่ห้าหก
เกินเกินเกิน
ไม่ทันไม่ทัน
เอาข้ามได้เท่าไหร่
แค่ไหนนึง
นี่วันนี้น้องข้ามเดินได้วันแรกกันเนี่ยเดินเลย อ๋อโอ้โหอุตส่าห์โชว์คุยไว้ว่าเดินได้วันแรก
ต่อไปดาวคุณนั่ง
ไม่ต้องไกลหน่อยเอาเท่าไหร่ตาม
สาม หนึ่ง สอง สาม
คืออะไร
สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ย
คือคือว่าน้องข้ามอยากเล่นด้วยแต่แต่ทำไม่ได้
ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่าเข้มได้สิ
สี่กันเลย คุณเด็กห้า
เสียงอ่ะไม่ต้องดังมาก็ได้
คุณเด็กสี่
ฮ่าอะไรเราบอกได้สิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตกลงนี้เขาจะได้อะไรเนี่ยหนุ่ย
เฮ้ยไอ้เข้มได้ห้าแต่ไอ้เข้มปัดไปทีหนึ่งสาม
เอาเข้มเอาข้ามลวงอะไรหนู
ไม่เอาได้หก ไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ยโอ้ย
คุณชาย คุณชายทำอะไรครับ คุณชาย คุณชายอย่าไปสนใจข้างล่างครับมันมันเด็กบาร์ครับนั่นนะ ดูดิอันนี้มันจูออนดูดิ อยากเห็นสภาพน้องเข้มไม่เป็นจูออนไหมครับลองหลวบผมเลยครับ อืม คืออะไร
เอาใช่ ขอดูหน่อย
ดูอะไรท้ายอยู่
เดี๋ยวนี้ไง
ตกลงมันได้อะไรเนี่ยวันนี้
นี่ไงเอาตาแล้วนะ